สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่านะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพา FC มาไหว้พระธาตุพนม ในตอนกลางคืนนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันออกพรรษานะครับ ก็เลยพาลูกๆมาออกพรรษา เลยถือเอาโอกาสนี้ขอพา FC ชมองค์พระธาตุพนมองค์ใหม่ และก็สถูปพระธาตุพนมองค์เดิมนะครับ เดี๋ยว ตามบ่าวนิดมาเลยครับ สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่า บ้านศกแมวนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันเพ็ญนะ เป็นวันเพ็ญเดือน 11 หรือเขาเรียกว่าวันออกพรรษานะครับ นี่ ทางด้านนี้ก็จะเป็นองค์พระธาตุพนมนะครับ ในยามค่ำคืนสวยงาม แต่ถ้าเราหันหลังให้องค์พระธาตุพนมแล้ว ทางด้านนี้จะเป็นประตูโขงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแม่น้ำโขงแล้วก็เป็นฝั่งประเทศลาว ส่วนทางด้านทิศเหนือนะครับ ก็จะเป็น สถูปพระธาตุองค์เดิม นะครับ สถูปพระธาตุองค์เดิม สำหรับวันนี้ก็จะมีไฟ เปิดให้ เข้าไปกราบสักการะบูชานะครับ สถูปอิฐพระธาตุองค์เดิม เราก็มาถึงองค์พระธาตุพนมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างใน นะครับนะ เข้ามาทางหน้าก็จะเป็นเสือสองตัวนะครับ เฝ้าองค์พระธาตุพนมนะครับ เสือตัวนี้สมัยที่ผมเป็นเด็กๆผมมาไหว้พระธาตุพนมก็จะเห็นอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ข้างในนะครับก็จะ เป็นที่ ประกอบพิธีนะครับ ตรงที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ไม่มีหลังคาเนี่ยเป็นอุโบสถหลังเก่า นะครับ แต่ก่อนเคยมีนะครับ เคยมีหลังคาอุโบสถแต่ พระธาตุพนมล้ม แล้วก็มีการบูรณะขึ้นใหม่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็มี เกิด เหตุการณ์ฟ้าผ่านะครับ ก็ไม่ได้ สร้างขึ้นอีกเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับเป็นพระอุโบสถ หลังใหม่นะครับ ก็ว่าได้นะครับ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป นะครับ พระธาตุพนมนะครับ ก็เป็นพระธาตุประจำผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ และก็เป็นพระธาตุประจำปีนักษัตร ปีวอกนะครับ ก็คนก็จะนิยมมา รดน้ำ พญาลิงนะครับ เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองในปีวอกนั่นเอง ปีมะเส็งงูเล็ก เนาะ รดน้ำเพื่อ เป็นสิริมงคล นะครับเป็นความเชื่อนะครับเนาะ ก็จะมีทั้ง12นักษัตร นะครับนี่ นะครับก็ ตอนนี้ก็ดึกพอสมควรแต่ว่ายังมี ผู้แสวงบุญนะครับยังมาไหว้พระธาตุอยู่นะครับตลอดนะครับก็สำหรับ องค์พระธาตุพนมนะครับก็จะปิดอยู่ประมาณถ้าไม่ใช่วันพระนะครับ ก็จะประมาณ3 ทุ่มนะครับถ้าเป็นวันพระก็อาจจะเลทนะครับ สามารถที่จะ มาไหว้พระในตอนกลางคืนก็ได้นะครับไม่ร้อน ทีนี้เดี๋ยวเราจะ มาดูสถูปพระธาตุองค์เดิมนะครับ ทางเข้าก็จะมีพญานาคในศิลปะแบบขอมนะครับ เฝ้าอยู่2ตนเหมือนกัน
นี่ดอกไม้แล้วจ้า
นะครับ
บาทจ้าก็ซอยแม่
ก็ เราจะเดินเข้าไปนะครับ ไหว้สถูปพระธาตุองค์เดิมนะครับที่ตรงนี้ นะครับ ก็จะมีสะพานนะครับ สะพานเดินเข้าไป เดินมาถึง สถูปอิฐ พระธาตุ องค์เดิมนะครับ นี่ เมื่อเรามาถึงสถูปอิฐพระธาตุองค์เดิมก็ จะเห็นนะครับ พญานาคราชนะครับทั้ง7นะครับเฝ้าปกปักรักษา องค์พระธาตุพนมนะครับในความเชื่อที่บอกว่า 2,500 ปี ถัด พูดง่ายๆก็คือปี 2500 เป็นต้นมานะครับ ก็จะมีการผลัดเปลี่ยนจากเทวดาที่ รักษาองค์พระธาตุพนมมาเป็นพญานาคราชอีก 2,500 ปีนะครับ เพราะว่า พุทธศาสนานะครับ มีความเชื่อจะ มีอยู่ประมาณ 5,000 ปีนะครับ หลังจากนั้นพระพุทธเจ้า องค์ใหม่นะครับ หรือว่า พระศรีอานหรือว่าพระอริยเมตไตรยนะครับ จะมา เขาเรียกว่าจะปรากฏขึ้นนะครับ นี่ ส่วนทางด้านนี้นะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณตรงนี้ ปกปักรักษาอยู่นะครับ นี่เลย ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมพา FC ไป นมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับ แล้วก็ สุดท้ายเราก็มานมัสการสถูปอิฐพระธาตุองค์เดิมคืออิฐพระธาตุที่ล้มนะครับ เอามาวางไว้ที่กลางน้ำแห่งนี้แล้วก็สร้างพระธาตุขึ้นครอบ นะครับ ถ้าเราดูก็จะเห็นองค์พญานาคราช นะครับ ปกปักรักษาอยู่ เพราะว่าเป็นความเชื่อนะครับที่บอกว่าหลังจากปี 2500 นะครับพญานาคราชก็จะมาผลัดเปลี่ยนเทวดาที่ปกปักรักษาองค์พระธาตุพนมนะครับ เพราะว่ามีความเชื่อว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยจะดำรงอยู่ 5,000 ปีนะครับ หลังจากนั้นก็จะเกิดพระพุทธเจ้าหรือว่า ประสูติพระพุทธเจ้ารูปใหม่ขึ้นมาก็คือพระอริยเมตไตรนะครับ หรือพระศรีอาน พระศรีอานรูปนี้จะเกิดขึ้นนะครับ และท่านก็จะ ไปเปิด สรีระพระพุทธเจ้า รูปนี้นะครับคือพระพุทธโคดมเนี่ยที่เขาคิชฌกูฏนะครับ แล้วก็จะเปิดขึ้นเป็นการเขาเรียกว่าทำฌาปนกิจนะครับ แล้วก็จะเริ่มในยุคของพระศรีอริยเมตไตร นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็กล่าวมา ในคร่าวๆนะครับ ตามที่ผมอ่านผมเห็นผมเจอนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม คลิปของวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่าก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ